หากคุณกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่าต้องนี่เลย สิบห้า Coin Thailand ไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
Over Top Up ร้านเติมเกม FC ยี่สิบห้า อันดับหนึ่งของไทย และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย เช่น FC Mobile เติมเร็วเติมไว ถูกกว่าเติมเองใช้โค้ด SixNut ได้ราคาพิเศษด้วยนะจ๊ะ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ซักเน็ต sixnut กันอีกเช่นเคยนะครับผมเนื่องด้วยจากว่า FC ยี่สิบหก เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ Ultimate Edition และ อี เอ Play Pro ทาง พี ซี นะครับผม วันนี้คลิปนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็คืออการ setting gameplay แล้วก็ตัวจอยนั่นเองนะครับผมมีคำถามหลายคนนะครับที่ทักมาถามเข้ามานะครับผมก็อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะมาโชว์ setting ที่ผมเซตไว้นะครับก็ gameplay นะครับผมก็ผมเลือกเป็น Competitive นะครับผมก็ตัว Preset เนี่ยมันจะด้านขวาเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของ auto ต่างๆนะครับผม shoot นะครับผม การยิงนะครับผมเนื่องด้วยจากว่าปีนี้เนี่ยเขาเอา Time Finish ออกไปนะครับ Precision Shot <laughs> ผมอ่าน ถูกไม่ถูกขอไปนะ แต่ผมอยากจะอ่านอย่างนี้นะครับ Precision Shot นะครับผมเป็นการเลือกทิศทางการยิงของตัวเองแทนนะครับผมแล้วก็มันจะมี manual ด้วย แล้วก็มีตัว Assist ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับผมก็จะเลือก Precision Shot นะครับผมเอามาแทนในส่วนของ Time Finish กันนะในปีนี้นะครับผมก็ไอตัว shoot ตัวเนี้ยเอ่อเวลาเราเปิด Precision Shot เนี่ยเราต้องไปเปิดใน Camera ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปบอกอีกทีว่าเราต้องไปเปิด on เป็นอันไหนนะครับผมการ pass นะครับผมก็ Through Ball สามเหลี่ยมนะครับถ่ายจ่ายแทงช่องเนี่ยผมจะเลือกเป็น semi นะครับผม semi นี่ก็คือจะเป็นกำหนดน้ำหนักและทิศทางได้เองนะครับ เวลาเรากดแทงช่องไป manual เนี่ยก็คือกำหนดทิศทางเองอัตโนมัติ แต่ว่าตัว semi เนี่ย ทางระบบ เอ ไอ เนี่ยจะมาช่วยเหลือเรานิดๆหน่อยๆนะ ผมเลือกเป็น semi นะครับ lob pass lob to pass ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือการยกนั่นเองนะครับ ค้างอนาล็อกไว้นิดนึงนะครับสำหรับทิศทางที่เราจะยกไปหรือจะจ่ายแทงช่องนะครับ ground pass ผมเลือกเป็น assist นะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่า gameplay ปีนี้การส่งลูกเลียดหรือการต่อบอลทำชิ่งต่างๆเนี่ยมันจะโบ๊ะบ๊ะมากขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นผมเลือกเป็น assist อยู่แล้วนะครับ ไม่เลือกเป็น manual แน่นอนนะครับผม cross semi เหมือนกัน lob pass การโยนนะครับผมผมจะเลือกเป็น semi เหมือนกันนะ แต่ว่าณตอนนี้คือผมยังลังเลอยู่ว่าผมจะเลือกเป็นตัว assist ดีไหม แต่ผมคิดว่าผมเลือกเป็น semi นะครับผม pass receive lock นะครับผมเลือกเป็น late นะครับ ส่วน precision pass นะครับก็คือการกดปุ่มปั่นแล้วกดเอ่ ปุ่มโยนหรือกดแทงช่องอะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็คือมันจะเป็นลูกศรออกไปเป็นวงกลมเป็นเหมือนสกิล เอ โอ อี ใน .A นะครับผม <laughs> อันนี้ก็คือผมเลือกเป็น normal นะครับ defense ผมเลือกเป็น classic นะครับผม classic ก็คืออตอนลูกเตะมุมอย่างเงี้ยครับ เรากดเคลียร์บอลออกมาเนี่ยเรากดปุ่มยิงได้เลยมันจะโยนไกลมานะครับผมแต่ว่าถ้าเลือกเป็น direction เนี่ย ก็คือการ clearance ต่างๆอ่ะการ power น้ำหนักทิศทางในการเคลียร์นะครับผมก็เราจะเป็นคนกดเองแต่ผมเลือกเป็นอันนี้นะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราหน่วงนะครับผมการป้องกันนะครับผมก็จะมี สอง อันด้วยกันนะครับ เป็น tactical defense กับ advanced defense นะครับผมเลือกเป็น advanced defense นะครับ advanced defense เนี่ยต่างจาก tactical ยังไงนะครับ advanced defense เนี่ยมันจะสามารถกดปุ่ม contain เพื่อเบียดได้นะครับ ยิ่งมี Play Style Plus เป็นตัว bruiser สีทองนะครับ เบ่งกล้ามนะครับผมก็คือจะเบียดได้ดีขึ้นนะครับ ส่วน Tactical ก็คือกด Tackle อย่างเดียวนะครับ ผมชอบเบียดด้วยชอบ Tackle ด้วยนะครับ ก็เลยเลือกเป็น Advanced Defending นะครับผม ส่วนต่อมา Switching นะครับผมก็เลือกเป็น Air Ball and Loose Ball นะครับผมแล้วก็ Auto Switching เนี่ยผมเปลี่ยนเป็น Low นะครับผมอ่าแล้วก็ Right Stick นะครับผม Right Stick Switching เนี่ยผมเลือกเป็น Classic นะครับ อันนี้คือการสับอนาล็อกเปลี่ยนตัวเนี่ยด้วยอนาล็อกข้างขวานะครับผมแล้วก็เลือก Right Stick Switching เป็น Player Relative นะครับผมผมไม่ชอบ Ball Relative นะครับผม ต้องการสวิตช์ตัวด้วยตัวเองนะครับ ไปตัวที่ต้องการเลยแล้วครับผมแล้วก็ Sensitive เนี่ยผมเลือกเป็น สี่ นั่นเองนะครับผม next player switching เนี่ยเป็น Classic นะครับ React time off นะครับผม player lock on นะครับ แล้วก็ analog sprint ผมเป็น off นะครับ trigger เป็น off use อันนี้ feedback ก็เป็น off เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดู camera setting นะครับ camera setting เนี่ยปีนี้ ยู ที Competitive Camera เนี่ยมันมีมุมกล้องเข้ามาใหม่นะ ซึ่งผมลองใช้แล้วก็คือไม่ชอบเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มุมกล้องเนี่ย อันนี้ก่อนนะ ถ้าใคร อยากดูกว้างๆอะครับ ให้เลือกเป็น Co-op แต่ว่าคืออย่างผมเองเนี่ย ผมเลือกเป็น tele broadcast นะครับ ผมช่องชอบมุมกล้องนี้มากกว่านะครับผม แล้วก็ ตัว Camera Custom นะครับ ผมเลือกเป็น ยี่สิบซูมศูนย์นะครับผม บางคนเขาเลือกไป สิบสอง นะ สิบสอง สิบห้า อะไรอย่างนี้นะครับผม ลองปรับดูได้นะครับ แต่ Camera Zoom เนี่ยผมศูนย์นะครับผม ส่วนต่อมาคือ Visual นะครับผม Connection Monitor นะครับ ก็อันนี้คือมันจะเป็น ping เฉยๆนะ ผมจะเลือกเป็น off นะครับ หรือไม่ก็ always on เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าณตอนนี้คืออยากเลือกเป็นอะไรนะครับ อยากเห็นไหมนะครับผม Input Overlay ก็คือเปิดจอยนะ คือผมเป็นสตรีมเมอร์เนาะ ตอนผมไลฟ์เนี่ย ทุกคนเนี่ยชอบถามว่าเออแล้ว พี่พี่กดปุ่มไหนบ้างเนี้ยคือผมเปิด on ไว้เพื่อให้ทุกคนเขาดูกันเองนะครับผมไฮไลท์เอ่อ on งับ แล้วก็ tactical มีอะไรอีกบ้างนะที่ผม เปิดต้องเปิดไว้นะครับ player name ก็ player name bar อะไรต่างๆนะครับ ก็เปิดไว้นะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นตามที่หัวโชว์ขึ้นเลยนะครับ เป็น player name นะครับผม แล้วก็ play style play style indicator นะครับผมว่าตัวนี้พอกดแล้ว play style อะไรขึ้นบ้างนะครับผม อย่างอันนี้ในตัวอย่างเนี่ยจะเป็นเจเรมี่เดกูนะครับลาปิดทองลาปิดทองนะครับผมก็ผมเปิดไว้นะครับ อยากเห็นนะครับผม online ไอ ดี indicator ผมปิดไว้นะครับผม แล้วก็ อันนี้ดีใจนะครับ ถ้าดีใจผมเปิดไว้เป็น default นะครับผม use highlight community system ping on นะครับ เรดาร์ผมเลือกเป็น ทู ดี นะครับผมในส่วนของตัว minimap นะครับ แล้วก็อันนี้เลือกสีตามใจชอบนะครับ หรือจะเลือกเป็น default ก็ได้เช่นกันนะครับผม player shadow นะครับผมเงาของนักเตะนะครับ แล้วก็เงาของ stadium อันเนี้ยคือปิดได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือปิดได้เช่นกันจะไม่เห็นนะ แต่ผมเปิดไว้ผมอยากเห็นนะครับผม จอยผมจะเป็นอันนี้นะ สามเหลี่ยมคือแทงช่อง ผมจะเล่นไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ เพราะว่าผมจะติดเป็น winning นะครับ winning ของผมจะเป็นเอ่อวิ่ง เอ่อวิ่ง อาร์ หนึ่ง นะ แล้วก็บังบอล อาร์ สอง นะครับ ปุ่มปั่นผมอยู่ แอล สอง นะครับผม แล้วก็ปุ่มชิงบอลอยู่ แอล หนึ่ง นะครับ ปุ่มยิงปุ่ม tackle เนี่ย ผมอยู่ที่เอ่อสี่เหลี่ยมนะครับ ปุ่มสไลด์หรือโยนผมอยู่ที่ปุ่ม O นะครับ สามเหลี่ยมแทงช่องนะครับ X pass เหมือนเดิมนะครับ Tactical อะไรต่างๆ ก็ตามนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ อยากเล่นมากๆเลย แต่ตอนนี้คือ ที โอ ที คุมกำเนิดผมอยู่นะครับผม เพราะว่าเข้าไปแล้วมาเตะออกเซิร์ฟตลอดเลยนะครับ เข้าไปเล่น Rivals ประมาณ ห้าหก เกม คือเล่นไม่จบสักเกมนะครับ ยังไม่ทันหมดครึ่งแรก โดนเตะออกเซิร์ฟหมดนะครับผม ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ผม stream สดอยู่ใน YouTube นะครับสองทุ่มครึ่งทุกวันเป็นต้นไปนะครับ มารับชมกันได้เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะเป็นแบบ skill game และ เดี๋ยวเรามาว่ากันในครูสมรคลิปนี้กับผม SixNut ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ